หนึ่งโอเค
ต้องต้องใครครับพิกัดเนี่ยครับ
ได้ได้เลยพี่พี่
เสี่ยโบ๊ทต้องใครพิกัดนี้ต้องใครพิกัดนี้ต้องใครครับ
ชวนพี่แม็กมาถ่ายไหม จริงๆผมว่าน่าจะสักทีหนึ่ง
เจอใครนะครับ
กับเสาโทอีกทีหนึ่ง
เสาโทอีกทีเนาะ
ความรู้สึกผมว่ามันยังแบบ มันยังไม่ค่อย ชัดเจนเท่าไหร่เพราะเสาโทเองผมก็เชื่อว่าวันนี้เขาน่าจะคาใจอ่ะเพราะจังหวะมันคือไปโดนหมัดพลาดโดนหมัด
ถ้าไม่มีหมัดนั้นก็ยังไม่รู้ใครหมูใครจ่าครับ
ใช่ยังไม่รู้จะจบยังไงใช่ใช่ครับก็ให้โอกาสเสาโทแก้มือ
ครับ พิกัดเดิมไหมครับเสี่ย
ร้อยยี่สิบเท่าเดิม
ครับครับ
ครับผม
เสียเสี่ยโบ๊ทบอกให้เจอเสาโทอีกครั้งได้ไหม
ได้ครับ
พิกัดเดิมได้ไหม
ได้ครับ
ร้อยยี่สิบที่ใหญ่ไปหรือเล็กไปครับ
ก็พอดีพอดีครับ
พอดีพอดีแหละครับ วันนี้อัดฉีดเท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับ
เท่าไหร่นะ
สองแสนหนึ่งหมื่นครับ
อุ้ยทำไมเยอะจังเลยอ่ะ
สองแสนหนึ่งหมื่น
เคยได้เยอะสุดในชีวิตเท่าไหร่ครับ
สองแสนสามครับ
อ๋ออันนี้ยังไม่เยอะที่สุดเนาะอันนี้สองแสนหนึ่งเนาะวันนี้วางเกมมายังไงครับซ้ายหน้านี่เตรียมคอร์สมาแล้วใช่ไหม
ครับก็
เริ่มใช้ตั้งแต่ยกไหนครับ
ก็ตั้งแต่ยกสองครับ
อ่าพอใช้แล้วเป็นไงบ้างดูว่าเฮ้ยเขาเขามีมีมีช่องหรือเปล่า
ก็มีอาการมึนๆหน่อยครับเขาแบบ
เอ้าเหรอ
พี่เขาก็มีช่องครับ
เออแล้วก็เป็นผลยกสี่เนาะ
หลังจากที่ยังไม่ได้ได้นับเนี่ยเกมมันอึดอัดพอสมควรเลยนะ
ก็อึดอัดครับ เพราะว่า เราก็ต้องระวังศอกพี่เขาครับพี่เขาจุกจิกเร็วมากครับ
เห็นเขาบอกว่าวันนี้เขาวางแผนผิดไปหน่อยเขาเดินเปิดเกมเข้าหาเรา ทำให้การออกอาวุธมันไม่เป็นเป็นอย่างที่ตั้งใจไว้ครับ หลังจากได้นับครับ คิดว่าเรามั่นใจไหมหลังจากได้นับ
ก็มั่นใจเต็มร้อยเลยครับ
แล้วเรามั่นใจยกไหนที่เรา